ค่ะ
ในทวีปอื่นๆดูอย่างอเมริกาใต้ดูอย่างนิวซีแลนด์ที่ไม่เคยเจอไปครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้แผ่นดินไหวนะคะ
ญี่ปุ่นก็อยู่ลำบากแล้ว
อืมอืม
นั่นคือในกลุ่มประเทศอาเซียนเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะปลอดภัย
ค่ะ
มาดูในกลุ่มอาเซียนกันเองฟิลิปปินส์ก็เจอภัยพิบัติตลอด
ค่ะ อืมหลายครั้ง
เวียดนามที่ว่าแน่ๆก็โดนทุกปี
อืมฝนตกหนักนะคะเยอะเลย
ผมเรียนท่านอย่างนี้ฮะประเทศไทยโดนพายุเท่าไหร่
อืม
เวียดนามโดนหนักกว่าเรา2 เท่า
โอ้
เพราะว่าเวียดนามจะต้องโดนเป็นเขาเป็นเหมือนกับ
ค่ะ เขาจะโดนก่อนเลย
เมืองหน้าด่าน เราจะถูกหางทั้งนั้นนะฮะ
นะคะ อืม
ถ้าออกมาทางฝั่งมหาสมุทรอินเดียพี่พม่าเขาจะโดนก่อน
ค่ะ
นะครับประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ผมนำเรียนเงี้ยเป็นประเทศที่ทุกคนในโลก
อยากจะมาลงทุนอืม
อยากมาลงทุน อยากจะมาอยู่
ค่ะ
ถามว่าอย่างนั้นพอผมทำพูดถึงประเด็นนี้ครับผมพยายามที่ดึงภาพให้ทุกคนเห็นภาพให้เข้าใจกันง่ายๆคือ
อืม ค่ะ
เราคนไทย เตรียมตัวตั้งรับและสามารถสร้างรายได้
อืม ค่ะ
จากนักลงทุนเหล่านี้
อืม
เพราะนักลงทุนเหล่านี้มายังไงก็ต้องสุดท้ายก็ต้องมีการจ้างงานคนไทย
ค่ะ
ก็แล้วคนไทยเองก็สามารถทำธุรกิจการค้าที่สนับสนุนและ support นักลงทุนเหล่านี้เพราะนักลงทุนเหล่านี้เข้ามาเขาติดในเรื่องของพวกนอกอาเซียนก็ต้องติดในเรื่องของ
ค่ะ
work permit เขาต่างๆเขาก็ต้องมาจ้างคนไทยในการทำงาน
อืม ค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องมาใช้คนไทยใช้บริการของคนไทย
อืม
อย่างเช่นเข้ามาเช่าอพาร์ตเมนต์
ค่ะ
เขาต้องมาเช่าอพาร์ตเมนต์คนไทย
อืม
ถูก
แต่คือยังไงเนี่ยคงไม่มีการแก้กฎหมายให้คนต่างชาติสามารถซื้อที่ดินหรือว่าสามารถมาคว้านแบบนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
คือผมนำเรียน
แม้ว่าเราจะเปิดประเทศก็ตาม
ณปัจจุบันเนี่ย
อืม
นะครับยังไม่มีและต่อให้ถึงจะมีในอนาคตก็คงจะมีในรูปแบบคล้ายๆสิงคโปร์คือให้เช่าคือ90
อืม
ปี
ค่ะ
ครับผมต้องนำ
มีกำหนดเวลา
ถ้ามีกำหนดระยะเวลาแล้วผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าเวลาต่างชาติเข้ามาลงทุนในเมืองไทยนี่ผมแชร์ในมุมมองผมต่างชาติลงทุนในเมืองไทยปุ๊บค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
รายได้ที่เขามีเนี่ยเขาต้องเสียภาษีนะฮะ
ค่ะ
เอาไม่ต้องมาก
เยอะกว่าคนไทยหรือเปล่า
ลองมองภาพฮะเทสโก้โลตัสเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาเปิดเนี่ยเขาเสียภาษีเต็ม และการจ้างงานเขาจ้างคนไทยทั้งนั้นนะเพราะคนฝรั่งคนต่างชาติไม่สามารถมาทำงานในส่วนตรงนี้ได้
อืม ค่ะ ใน คือเรามีกำหนดว่าอาชีพอะไรที่คนไทยทำได้และต่างประเทศทำได้
ถูกต้องครับ นั้นเป็นหน้าที่ของรัฐต้องควบคุมในเรื่องอาชีพอะไรที่ต้อง คุ้มครองสงวนเพื่อคนไทย
อืมค่ะ
ถูกไหมครับแล้วอีกอย่างมาที่เมืองไทยปุ๊บเพราะเมืองไทยต้องนำเรียนนี้เป็นศูนย์กลาง สายการบินทุกสายการบินก็อยู่ที่นี่
ค่ะ
จะไป low cost airline หรือไปที่ไหนทั่วโลกก็สามารถมา stop over ที่นี่แล้วเขาสามารถเที่ยวต่อที่นี่ได้
อืม ค่ะ
แล้วเมืองไทยยังมีเสน่ห์ในเรื่องของการตรวจสุขภาพ
อืม
งั้นผมอยากนำเรียนอย่างนี้ว่าใน5 ปีข้างหน้าถ้าประเทศไทยเราไม่เกิดปัญหา
ค่ะ
การตีกันก่อนนะฮะ ผมต้องนำเรียนว่าเราก็เป็นศูนย์กลางโดยปริยายเพราะว่า
อืม ค่ะ
โดยภูมิภาคไม่ว่าเวียดนามคุณจะสร้างสนามบินใหญ่แค่ไหน
อืม
พม่าคุณจะเปิดท่าเรือใหญ่อย่างไร
ค่ะ
แต่โดยแผนที่โลกแล้วเนี่ยโดยภูมิประเทศแล้วเรา
ของเราเป็นต่อ
เป็นต่อเหลือแต่เพียงอย่างเดียวปัญหาภายใน
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ที่อย่าทะเลาะกันต้องยังพูดอย่าทะเลาะกัน
อืม ถ้าไม่ทะเลาะกันนะคะประเทศไทยเดินไปได้อยู่แล้วด้วยเขาเรียกว่าด้วยภูมิภาคแล้วก็ปัจจัยอื่นๆที่เราเป็นต่ออยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ
ไม่มีใครสู้เราได้ครับ ครับ ใช่ครับคุณปุ้ยครับเดี๋ยวมีสายเข้าคุณปุ้ยครับ
ค่ะใช่แต่ตอนนี้มีสายเข้ามานะคะคุณสิทธิศักดิ์นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณสิทธิศักดิ์
ครับอาจารย์ครับ
ครับคุณศิริศักดิ์ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็คือไอ้เกี่ยวกับกฎหมายแรงงานนะครับ
อ่าค่ะ
ครับ
ครับก็คือ พวกผมได้ไปสอบแล้วก็ได้ผ่านได้ ใบรับรองแล้วก็ไปยื่นที่บริษัทใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ครับแล้วทีนี้ โอเคช่างเชื่อมแม็กระดับหนึ่งเขาให้วันหนึ่ง400 บาท
ค่ะ
ครับ
ครับพอดีพวกผมเป็นรายเดือนก็เลยต้องคูณด้วย30ก็เลยเป็นเดือนละ
ค่ะ
ครับ
12,000ครับแต่ทีนี้บริษัทเขาแยกออกไปทำเป็นเงินเดือน 9,000 แล้วก็
อืม
ครับ
เป็นค่าชำนาญการพิเศษ
ค่ะ
ครับ
3,000ครับเสร็จแล้วเงินดังกล่าวนี้โอเคเขามาเอามารวมคำนวณโอทีให้ครับ
ครับ
อืม
ครับแต่คำนวณปรับเงินประจำปีเขาไม่เอามา
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาเราหยุดงานเขาหักเรา400
อื
อืมครับ
ครับอย่างนี้นะฮะอาจารย์
มค่ะ ค่ะ
ครับแล้วคำถามครับ
แล้วคือคำถามล่ะคะ
นะครับ
คำถามล่ะคะต้องการถามอะไรอาจารย์คะ
คำถามคืออะไรครับ
คำถามก็คือ ลักษณะที่บริษัททำอย่างนี้เขาทำถูกต้องไหมฮะที่เขา
อ่า
หักเงินเรา 400วันหนึ่ง
หักนู่นหักนี่ ค่ะ
ครับนะผมต้อง
แต่เวลาปรับเงินเดือนแล้วเขาไม่เอาไอ้ส่วนที่เขาแยกออกไปมาคำนวณให้
อื ม
โอเคครับคราวนี้ผมต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าอันดับแรกต้องไปดูข้อสภาพ
ค่ะ
ข้อบังคับการจ้างของบริษัทนะฮะว่าเขามีข้อบังคับระบุไว้อย่างไรต้องนำเรียนอย่างนี้กันว่าถ้าข้อบังคับเขาระบุไว้ก็ต้องเป็นไปตามข้อบังคับแต่ข้อบังคับนั้นเนี่ยจะไปขัดต่อกฎหมายไม่ได้
อืม
ในเรื่องของเงินเดือนเนี่ยไม่ว่าเขาจะเรียกเป็นค่าอะไรก็ตามนะฮะถ้าหลักง่ายๆครับ
ครับ
ถ้าเขาจ่ายทุกเดือนไม่ว่าคุณจะแบ่งเป็นเงินเดือน 9,000 ค่าชำนาญพิเศษอีก 3,000 4,000 คุณจะเรียกเป็นชื่อ108ที่คุณจะเรียกนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
ครับ
กฎหมายถือว่าเป็นค่าจ้างทั้งสิ้น
ค่ะ
ครับ
งั้นพอถือเป็นค่าจ้างทั้งสิ้นเกิดสมมุติว่าบริษัทเขาเลิกจ้างเราโดยไม่เป็นธรรมขึ้นมาปั๊บเขาต้องจ่ายเขาจะต้องรวมทั้งหมดนะ
อืม
9,000 ค่าเช่าบ้านสมมุติเขาจะเรียกค่าเช่าบ้านค่าน้ำมันรถค่าชำนาญการพิเศษแต่เขาจ่ายประจำเลยว่าค่าเช่าบ้านเดือนละ
ครับครับ ครับ
2,000 ค่าชำนาญอีกเดือนละ
อืม
1,500 ค่าอะไรต่างๆแล้วแต่เขาจะเรียกนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นเงินเดือนทั้งสิ้น
อืม
เขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาปรับลดได้อีกไม่
อ๋อ
ค่ะ
ว่าเขาคุณจะเรียกยังไงเพราะการปรับลดปุ๊บกฎหมายถือว่าตรงนี้เป็นเงินเดือนแต่ถ้าบอกว่าเป็นค่าคอมมิชชั่นสำหรับพวกที่อยู่พวกการตลาด
อืม เป็นเงินเดือนอยู่แล้ว ค่ะ
marketing อย่างเงี้ยโอเคเขาจะได้เงินตรงนี้เฉพาะในส่วนที่
เขาขายได้อืม
ขาย 10ชิ้นได้เท่านี้บาทอันนี้ไม่ใช่เงินเดือน
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่อย่างคุณสิทธิศักดิ์เนี่ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นเงินเดือนแต่ในส่วนของการที่เขาตัด400บาทเนี่ยผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่า
ครับ
ต้องไปดูนิดนึงว่าในข้อบังคับการจ้างตอนที่เราสมัครงานเขาให้เซ็นเนี่ย เขาระบุไว้ว่ายังไง
อืมระบุไหม
นะ
ครับ
ว่าถ้าเราขาดงานจะตัดเท่าไหร่อะไร
ครับเขาระบุไหม ยังไงอย่างไร
เป็น
อย่างนี้ค่ะ
ครับ เพราะบางงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของเป็นรายการผลิตการที่เราขาดงานเขาหาคนมาไม่ทัน
ครับ
อืม
ผลผลิตเขาเสียหายเนี่ย
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องเข้าไปรับผิดชอบด้วยเหมือนกันนะคือต้องดูนิดนึงครับคุณสิทธิศักดิ์ครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับคือโอเคฮะผมเข้าใจอยู่ว่าโอเค เมื่อผมมีรายได้12,000ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ที่เอามาคำนวณโอทีเวลาผมหยุดงานเขาก็หักไปเลย
อืม ค่ะ
ครับ
400นะครับในสิ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือว่าเมื่อคุณหักผม400แล้ว
ค่ะ
เวลาที่คุณประเมินผลงานประจำปีทำไมไม่ประเมินที่400ครับ
ยังไงฮะไม่เข้าใจไม่ไปประเมินที่400ยังไงไม่
ไม่ประเมินยังไงคะ
คือในการตัดเกรด
เข้าใจครับ
ในการตัดเกรดปรับเงินประจำปีนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับเขาต้องเอาเงินเดือนมาประเมินครับ บริษัทผมนะฮะ
ของการขึ้นเงินเดือนแต่ละปีเหรอคะ
คือ อันนี้คือน่าจะเป็นวิธีปฏิบัติของพวก HR พวกฝ่ายบุคคลนะครับต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าการปรับขึ้นเงินเดือนการให้โบนัสบางทีคนเข้าใจกันผิดนะฮะว่าบริษัทมีหน้าที่ต้องปรับขึ้นเงินเดือนให้จะต้องมีการให้โบนัสเท่านั้นเท่านี้เดือน
ครับครับ
อืม
ถ้าเขาไม่ระบุในข้อบังคับการจ้างนะครับเขาจะไม่ขึ้นเลยก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ฮะแต่ทีนี้บริษัทผมเขามีปรับให้ทุกปีนะครับ
ครับเขาปรับให้ทุกปีแล้วมีระบุในข้อบังคับการจ้างไหมครับ
อ๋อ
ครับมีฮะเขาบอกว่า
มีระบุด้วยค่ะ
คือเขาจะมีการปรับเงินประจำปีนะฮะ
ครับแล้วเขาระบุ
ค่ะ
แต่ที่นี่
ไหมว่าเท่าไหร่ยังไงฮะ
ผมก็เลยไม่เข้าใจว่า ในเมื่อคุณหักผมไป400เวลาผมหยุดงาน
ครับ
อืม
นะเวลาให้โทษคุณให้โทษ400แต่เวลาคุณให้คุณทำไมคุณไม่ให้400อะไรประมาณนี้นะครับ
อืมคือคุณส
ผมิไม่เข้าใจนะครับตรงนี้ว่า
ทธิศักดิ์ก็คือเปรียบเทียบกันเองใช่ไหมคะ
ครับคือผมนำเรียนเนี้ยคือเวลาเขาคำนวณเนี่ยเขาจะคำนวณจากเงินเดือนถูกไหมฮะอันนี้ตาม
อืม
ครับ
ที่พวก HR เขาจะดูคำนวณว่าเขาอาจจะมีกำหนดว่าปีนี้เงินเดือนจะขึ้น
อืม
3% 5% จากเงินเดือน
ค่ะ
ครับครับครับ
ที่พึงได้รับถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
ดังนั้นเวลาเขาคำนวณเขาต้องคำนวณจากตรงนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าในข้อบังคับเขาเขียนระบุไว้ชัดขนาดนั้นไหมเพราะโดยส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยบริษัทเขาจะไม่เขียนมัดตัวเองขนาดนั้นว่า เขาจะเพิ่มเงินเดือนเท่าไหร่อย่างไรโดยส่วนใหญ่จะเป็น
ครับครับครับ
ค่ะ
เรื่องของการพูดด้วยวาจาว่าหรือเป็นแนวทางการปฏิบัติว่าเขาจะปรับขึ้นเท่านั้นเท่านี้เพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสิทธิต้องนำเรียนเป็นสิทธิของนายจ้างที่เขาจะปรับเพิ่มขึ้นยังไง
ครับ อ่าฮะครับ
อืมอืม
อย่างไรเป็นสิทธิของ
ครับ
ค่ะ
เขาแต่ถ้าเขาให้ต่ำกว่า 9,000 เมื่อไหร่เนี่ยเขามีเรื่องละ
อืมอืม
เขามีปัญหาแหละ
ค่ะ
อ๋อครับครับครับ
แล้วอย่างหนึ่งการที่เขามาบอกว่าจ่ายเงินเดือน 9,000 ต้องนำเรียนนี้เป็นผลดีกับทางคุณศิริศักดิ์ด้วยนะถ้าว่าไปแล้วเพราะว่าในเรื่องเงินประกันสังคมคุณก็จ่ายน้อยถ้าคุณไปคิดที่ 12,000เขาจะคิดจากฐานที่ 12,000
อืม จ่ายเยอะขึ้นอืม นะคะ
อ่า
นะครับ
คุณสิทธิศักดิ์คะ
ครับ ครับ
มีอะไรสอบถามไหมคะหรือคุณสิทธิศักดิ์เองเคยพูดคุยกับทางบริษัทหรือเปล่าว่าทำไมถึงตัดขนาดนี้
ครับก็กำลังคุยกันอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ ผมนำเรียน
อืม
คือ
อย่างนี้ฮะวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนำเรียนคุณสิทธิศักดิ์นี้ครับไปคุยกับ
ค่ะ
HR ว่าเนี่ยถ้าตรงไหนไม่เข้าใจข้องใจเนี่ยก็ต้องถามเขาเลยว่า
ค่ะ
ทำไมคุณไม่นำตรงนี้มารวม
อืม
นะครับ
ครับ
พอเขาก็ต้องชี้แจงครับถ้าเขาชี้แจงไม่ได้ก็ขอดูข้อบังคับการจ้างฮะ
ค่ะอืม
ว่ายังไงถ้าคุยไม่รู้เรื่องมีครับ กรมคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานมีอยู่ในทุกจังหวัดนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะเข้ามาช่วย
ครับครับ
take action ให้อยู่แล้วครับตรงนี้
อืมนะคะก็ลองขอไปดูแล้วก็ดูว่าข้อบังคับมันเป็นยังไงถ้าเห็นว่าไม่เป็นธรรมก็ไป
อ่าครับครับ
ครับ
ที่ไหนนะคะอาจารย์
กรมคุ้มครองแรงงานครับ
สามารถไปที่กรมคุ้มครองแรงงานได้เลยนะคะ
ครับครับ ครับผมครับครับครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับผม
ค่ะนะคะเนี่ยเรื่องแบบนี้คือจริงๆเราต้องคุ้มครองสิทธิ์ตัวเองด้วยใช่ไหมคะถ้ารู้สึกว่าตัวเองถูกละเมิดนายจ้างเอาเปรียบ
ครับ ครับ
สามารถที่จะขอดูเกี่ยวกับรายละเอียดในการที่เราไปเซ็นเข้างานได้ใช่ไหมคะอาจารย์แล้วถ้ามันไม่
ครับ ครับ ไม่เป็นธรรม
เป็นธรรมจริง
ก็สามารถไปคุยกับHRก่อนไปดูฝ่ายบุคคลก่อนถ้าฝ่ายบุคคลเขายังคงตั้งแง่ไม่คุยดีๆเราก็สามารถไปคุยกับ กรมคุ้มครองแรงงานซึ่งมีอยู่ในทุกจังหวัดอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็จะมีหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือและเข้ามาแก้ไขปัญหาเบื้องต้น แต่ท้ายสุดนะครับตนย่อมต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนะฮะก็คือก็ต้องไปฟ้องศาลอยู่ดีฮะถ้าตกลงกันไม่ได้อะไรไม่ได้ครับ
อืม นะคะก็มีปัญหาแบบนี้นะคะถ้าใครที่ยังมีปัญหาอีกต้องการโทรเข้ามาสอบถามอาจารย์วีรศักดิ์นะคะสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 023383596 7 ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ